ค่ะวันนี้เรามาทำดอกกุหลาบแคนดี้กันค่ะ ลักษณะนี้นะคะ พี่พรจะใช้เป็นแบบสลับสีนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยลูกปัดสีเงินนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เตรียมริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ แบบนี้นะ ยาวอยู่ที่ สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ พับริบบิ้นเข้ามาค่ะ สิบเซนติเมตร เอาริบบิ้นเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ สีชมพู ทีนี้ก็ จะเอาอีกสีนี้นะคะ สีไข่ค่ะ ประกบเนาะ แล้วก็สีชมพูค่ะ ประกบสีไข่ขึ้นไปข้างบนนะคะ ขึ้นฐานสี่ค่ะ ก็ใส่ตังเหรียญได้เลยค่ะ ถนัดเส้นด้านไหนก็พับด้านนั้นมานะคะ การเก็บเหรียญเนาะ เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ ทำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่นหนา แล้วแต่นะคะ ถนัดข้างไหนก็ทำข้างนั้นก่อนก็ได้ค่ะ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลย กลับริบบิ้นอีกรอบหนึ่งค่ะ ทีนี้เราจะเก็บมุมค่ะ พี่ปอจะทำข้างบนก่อนค่ะ ริบบิ้นหันไปทางด้านขวา หันปลายริบบิ้นมาทางด้านซ้าย สอดเข้าช่องนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ เส้นที่สองค่ะ ทำเหมือนกันกับเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะคะ เส้นที่สี่ค่ะ เอา สีฟูมาแล้วก็ ทำลักษณะนี้นะคะ ทำสีล้วนก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเนาะ พี่พร จะทำให้ดอกมันออกหวานๆค่ะ พี่พรเลยทำสลับสีอย่างนี้เนาะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้พี่พรจะเอา ตัวสีครีมนี่นะคะ ลงมาข้างล่างค่ะ แล้วก็พี่พรจะทำสีชมพู จับเส้นสีชมพูมาทางด้านขวาค่ะ หมุนขึ้นไปข้างบนค่ะ ก็หันมาทางด้านซ้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็หันมาทางด้านขวาอีกรอบหนึ่งค่ะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็มือประคองไว้ค่ะ ทีนี้เส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นค่ะ หันมาลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็กลับมาลักษณะนี้ แล้วก็สอดเข้าช่องนี้ค่ะ ให้น้องอยู่ลักษณะนี้ค่ะ เป็นเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะ ทีนี้ทำเส้นที่สองค่ะ ทำเส้นสีไข่นี่นะ เอาสีชมพูมาค่ะ หมุนค่ะ มาทางด้านซ้าย ขวาค่ะ หมุนไปข้างบน หมุนมาทางด้านซ้าย หมุนไปทางด้านขวาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็จับริบบิ้นค่ะ หันมาลักษณะนี้ค่ะ หาเข้าหาตัวเอง แล้วก็หมุน รอบหนึ่งลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่วงนี้ค่ะ ให้เป็นลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ทำเส้นสีชมพูค่ะ จับสีไข่มา ทำเหมือนเดิมค่ะ ได้ลักษณะนี้แล้วทีนี้จะทำกลีบด้านข้างค่ะทำสีชมพูนะคะ หันริบบิ้นค่ะ บิดริบบิ้นไปทางด้านขวาค่ะ รอบตัวกลีบสามเหลี่ยมนี้ค่ะ แล้วก็หันริบบิ้นไปข้างหลังค่ะ หันปลายริบบิ้นเข้าหาตัวเองค่ะ แล้วก็สอดเข้าใต้กลีบสีครีมค่ะ ลักษณะนี้ค่ะทำเหมือนกันทั้งสี่ เส้นเลยค่ะ กลีบสุดท้ายนี้ใช้แหนบช่วยได้นะคะ ถ้ากลัวกลีบช้ำเนาะ ดูลักษณะกลีบจัดแต่งกลีบนะคะ นิดหน่อย ก็จะประมาณนี้นะคะ พอก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินออกเลยค่ะ พี่พรใช้ฟันโค้งนะคะ ในการตกแต่งริบบิ้น ส่วนเกินค่ะ เสร็จแล้วก็จะตกแต่งด้วยลูกปัดค่ะ สีเงินเนาะ ลักษณะนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ